สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับวันนี้ก็ตรงกับฉบับที่ ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันที่ 23 มีนาคมปีพุทธศักราช 2565 นะครับ วันนี้หัวข้อที่ผักกาดหอมให้ไว้คือแผนเดิมทักษิณ เริ่มต้นอย่างนี้ครับก็แปลกดีนะครับ มีคนบอกว่าอุ๊งอิ๊งแพทองธารเนี่ย เป็นแค่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆแค่ไปเปิดตัวปราศัยก็ดันมีคนใจแคบเนี่ยด่าหน้าออกมาโจมตีเธอ ยิ่งตียิ่งชิบหายเพราะว่าคนเนี่ยจะเห็นใจอุ๊งอิ๊งมากขึ้นไปอีก นี่แหละครับ ผักกาดหอมบอกว่าถ้าการเมืองไทยเนี่ยเราใช้ตรรกะแบบนี้บ่อยๆเนี่ยรับรอง ชิบหายแน่นอนครับ คือมันต้องแยกให้ออกนะครับระหว่างคำว่าโจมตีกับคำว่าตรวจสอบ คือการตรวจสอบบุคคลที่ก้าวเข้ามาเป็นบุคคลสาธารณะจะเป็นแคนดิเดตผู้นำประเทศเนี่ยมันถือเป็นหลักสากลนะครับที่ไหนประเทศไหนเขาก็ทำกันเท่านั้นแหละครับ แล้วก็ไม่มีที่ไหนไม่มีประเทศไหนครับเขาเรียกว่าการโจมตีนะครับเพราะว่ามันคือการตรวจสอบ ก็ในเมื่อเรื่องราวในอดีตเนี่ยมันยังมีเงื่อนปมให้เราต้องสงสัยกันอยู่โดยเฉพาะประเด็นเรื่องการทุจริตและประเด็นเรื่องจริยธรรมเนี่ย มันก็ควรจะไปพิสูจน์กันให้หายสงสัยไม่ใช่หรอครับ ถ้าหากว่ายังไม่ชัดเจนการอยู่ในตำแหน่งทางการเมืองของอุ๊งอิ๊งในอนาคตเนี่ยมันก็จะกลายเป็นปัญหาขึ้นมาได้และมันก็หนีไม่พ้นต้องถูกตรวจสอบอยู่ดีนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของหมาป่าล่าเด็กหญิง และอุ๊งอิ๊งเองเนี่ยลำพังแล้วเธอก็ไม่ใช่เด็กผู้หญิงอีกแล้วนะครับ เพราะดูจากท่าทีที่นอบน้อมการ ยืนมือกุมเป้าของคนในพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันก็พอจะเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ได้แล้วนะครับว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยมีความสำคัญมากกว่าชลน่านศรีแก้วซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วยซ้ำไป นี่แหละครับ ของแบบนี้เนี่ยมันหลอกกันไม่ได้ครับ เมื่อมีการตรวจสอบมันก็อยู่ที่เจ้าตัวเขานะครับว่าเขาจะทำเรื่องให้มันเคลียร์หรือไม่เคลียร์อย่างไรหรือจะเคลียร์ด้วยวิธีไหน แต่เอาละครับ การที่วางหมากให้อุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่ในตัวทักษิณชินวัตรอยู่แล้วนะครับว่ามีเจตนาที่จะซ่อนอุ๊งอิ๊งจากเกมการเมืองเอาไว้คือไม่ให้ช้ำจนกว่าจะมีการเลือกตั้งซึ่งอาจจะผิดถนัด เพราะอะไรครับ เพราะคำว่าหัวหน้าครอบครัวเนี่ยมันก็คือคนที่จะต้องไปวางแผนจัดเตรียมด้านต่างๆให้พร้อมสำหรับทุกคนในครอบครัวโดยเฉพาะเรื่องของเงินเงินทองทองแล้วก็เรื่องของความเป็นอยู่นะครับ ในฐานะหัวหน้าทาง DNA เนี่ยมันจะมีความสำคัญกว่าหัวหน้าพรรคการเมืองอยู่แล้วนะครับเพราะอะไรเพราะว่าหัวหน้าพรรคการเมืองเนี่ยถูกลูกพรรคด่าได้ครับ ลูกพระตำหนิก็ได้ครับ แต่ว่าในฐานะหัวหน้าครอบครัวเนี่ยจะมีใครหน้าไหนในพรรคเพื่อไทยบ้างล่ะครับที่กล้าจะวิจารณ์อุ๊งอิ๊งบ้าง นี่แหละครับมันคือหนึ่งในหลายๆเหตุผลว่าทำไมอุ๊งอิ๊งถึงต้องผ่านการตรวจสอบจากสาธารณะเพราะว่าคนในพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่มีใครหรอกครับที่จะกล้าทำเรื่องพวกนี้กันสาเหตุมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนครับพรรคเพื่อไทยยังเป็นของตระกูลชินวัตร เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยนะครับก็คงไม่ต้องถามกันแล้วครับว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยก้าวเข้าสู่การเมืองโดยการสนับสนุนของใคร เพราะฉะนั้นนี่จึงไม่ใช่เรื่องของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่ถือตุ๊กตาหรือว่าดูดจุกหลอกแล้วเดินขึ้นไปโพเดียมของพรรคเพื่อไทยแล้วก็ประกาศว่าต้องการได้อำนาจแลนสไลด์ 14 ล้านเสียง ผักกาดหอมบอกว่าประเทศไทยเรานี่แหมผ่านประสบการณ์อันเลวร้ายทางการเมืองมานักต่อนักแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการรัฐประหารหรือว่านักการเมืองโกงกินก็ตามนะครับ ยุคของยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยเป็นยุคที่นักการเมืองนอมินีคนบัญชาการที่แท้จริงเนี่ยก็คือคนที่ถูกศาลพิพากษาจำคุกในคดีโกงหลายคดีด้วยกัน และเราอาจจะเข้าสู่ยุคของผู้นำนอมินีอีกครั้งหนึ่งก็ได้จากพี่ชายที่เคยบงการน้องสาวก็จะมาสู่ยุคของลูกสาวที่เป็นหุ่นเชิดให้กับพ่อนี่คือสิ่งที่ประชาชนเนี่ยเขากลัวกันนะครับ ทีนี้เอาล่ะก่อนจะถึงวันนั้นเนี่ยมันก็มีเส้นทางสู่14ล้านเสียงที่มีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนเราจะมาดูกัน เริ่มต้นอย่างนี้ครับการเลือกตั้งเมื่อปี 2562 นะครับตอนนั้นพรรคเพื่อไทยนี่ฟูลทีมนะครับได้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี 3 คนนำเสนอขึ้นมามีทั้งสุดารัตน์เกยุราพันธ์มีทั้งชัชชาติสิทธิพันธ์มีทั้งชัยเกษมนิติสิริ ผลการเลือกตั้งเนี่ยเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งครับเป็นพรรคอันดับหนึ่งได้สสมาทั้งหมด136 ที่นั่งมีประชาชนโหวตให้ 7,881,000 กับอีก 6 เสียงด้วยกัน พรรคอันดับ2คือพลังประชารัฐแม้ว่าจะได้สส116 ที่นั่งก็ตาม แต่เสียงโหวตเนี่ยเมื่อรวมแล้วกลับมากกว่าเพื่อไทยซึ่งได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งคือได้มาทั้งหมด 8,441,274 เสียงหมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าเขตเลือกตั้งที่เพื่อไทยชนะการเลือกตั้งเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วจะเป็นการชนะแบบชนะไม่ขาดนะครับ แต่เขตที่พลังประชารัฐชนะปรากฏว่าชนะขาดครับนั่นแหละครับทำให้คะแนน popular vote ของพลังประชารัฐเนี่ยมีมากกว่าเพื่อไทย อ่ะทีนี้มาดูสถานการณ์ในวันนี้กันบ้าง วันนี้สุดารัตน์เกยุราพันธ์เนี่ยออกไปสร้างดาวคนละดวงเริ่มต้นใหม่ด้วยนโยบายประชานิยมปั้นไทยสร้างไทยขึ้นมาเทียบกับเพื่อไทยแล้วนะครับ ชัชชาติสิทธิพันธ์ฉายเดี่ยวครับเดินออกจากเพื่อไทยไปสมัครผู้ว่ากทม แล้วไหนจะก้าวไกลที่ฐานเสียงบางส่วนเนี่ยไปทับซ้อนกับเพื่อไทยเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่า14 ล้านเสียงที่จะมาแลนสไลด์เนี่ยมันมาจากไหนครับ ย้อนกลับไปเลือกตั้งปี 2548 นะครับตอนนั้นเนี่ยทักษิณเคยพาพรรคไทยรักไทยชนะการเลือกตั้ง ได้คะแนนมาทั้งหมด 18,993,073 คะแนน แต่อย่าลืมนะครับว่าปีนั้นเนี่ยคู่แข่งของไทยรักไทยมีแค่พรรคการเมืองเดียวเท่านั้นก็คือพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้มาทั้งหมด 7,210,724 คะแนนเท่านั้นเองนะครับพรรคอื่นที่เคยยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพรรคชาติไทยก็กลายเป็นพรรคขนาดเล็กไปเพราะว่าพลังดูดของทักษิณนั่นเอง ทีนี้ถ้าเรามาดูการเลือกตั้งครั้งที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไปเนี่ยนะครับ มันจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียวนะครับเพราะว่านอกจากไทยสร้างไทยและก้าวไกลที่มีฐานคะแนนทับซ้อนกันแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีพรรคพลังประชารัฐ ยังมีประชาธิปัตย์ ยังมีภูมิใจไทยที่เป็นก้างขวางคอชิ้นโตอีกด้วยนะครับ นั่นแปลว่าโอกาสที่จะเกิดแลนด์สไลด์ 14 ล้านเสียงเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ทางเดียวเท่านั้นเองก็คือการใช้กลยุทธ์ที่เคยใช้มาก่อนการเลือกตั้งปี 2548 ซึ่งต้องไม่ลืมนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยทักษิณอยู่ครบวาระ 4 ปี ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่แต่ว่าทักษิณเนี่ยวางแผนล่วงหน้าเป็นปีๆเลยทีเดียวนะครับเพื่อที่จะสร้างให้ไทยรักไทยเนี่ยเป็นรัฐบาลพรรคเดียวให้ได้ฉะนั้น เมื่อวาระการดำรงตำแหน่งของทักษิณสิ้นสุดลง จึงสามารถที่จะสร้างปรากฏการณ์ทางการเมืองครั้งใหญ่ด้วยการควบรวมเอาพรรคการเมืองซึ่งเคยเป็นพรรคร่วมรัฐบาลมีทั้งพรรคความหวังใหม่มีทั้งพรรคชาติพัฒนา มีทั้งพรรคกิจสังคมพรรคเสรีธรรมและก็พรรคเอกภาพเนี่ยรวบรวมทั้งหมดมาไว้ด้วยกันเพราะฉะนั้นผลการเลือกตั้งในครั้งนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดอาการที่เรียกว่าแลนด์สไลด์ขึ้นมาเนี่ยนะครับคือไทยรักไทยได้สสมาทั้งหมด377ที่นั่งจาก500ที่นั่งซึ่งถือว่าเกินกึ่งหนึ่งของสภาสามารถที่จะตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าการเมืองเนี่ยมันกลับมาฉายหนังม้วนเดิม ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมากกว่าการแจกกล้วย เป็นลูกหรือแจกเป็นหวีด้วยซ้ำไปนะครับอาจจะแจกกันเป็นฟาร์มเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จนถึงขณะนี้ก็ยังมองไม่ออกนะครับถ้าหากว่าไม่มีการดูดพรรคการเมืองเกิดขึ้นเลยเนี่ยเพื่อไทยจะได้14ล้านเสียงเนี่ยมาจากไหนครับ